สวัสดีครับ นะครับวันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับก็มีเจ้าเชฟนะครับ aveo นะครับเป็นตัวปี 2012 นะครับหรือว่าจดทะเบียนปี 2555 นะครับผมนะครับคันนี้ ราคาไม่แพงนะครับแต่ว่า เป็นรถ CNG ที่ถอดแล้วนะครับ รถคันนี้เป็นเล่มทะเบียน2มือนะครับมือแรกเขาใช้เป็น CNG จากโรงงานมาแล้วก็พอมาโอนเจ้าที่2ประมาณปี 60 นะครับ 2560 ก็ถอด นะครับถอดระบบ CNG ออกนะครับก็ใช้แค่เบนซินนะครับคันนี้เติม 91 ได้ 20 ได้นะครับผมเดี๋ยวพาดูรอบรถครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้นะครับคันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่ารถเคยอาบน้ำรอบคันมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับแต่รถได้บางนะครับแล้วก็ช่วงล่างเครื่องอะไรค่อนข้างดีนะครับ ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 89,000 บาทนะครับเป็นราคาต่อรองได้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูรอบรถนะครับ ดูผิวพรรณบางๆนะครับรถเก็บงานมาแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ พวกยางล้อนี่ครับ ได้ชุดล้อชุดแม็กนะครับเป็นยางดีเลยนะครับยางอันนี้นะครับชุดนี้เป็นปี 2019 นะครับเป็นยางปี 2019 นะครับเป็นของมิชลินยางดีนะครับทั้ง4เส้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูรอบรถด้านนี้ครับ นี่ครับบางๆนะครับ บางๆอาจจะมีรอยเก็บงานอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ บางๆนะครับ อันนี้เป็นเชฟนะครับเชฟอาวีโอนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,600นะครับนี่ครับจุดที่ต้องเก็บงานนะครับมีรอยบุบนิดนึงนะครับ รอยบุบที่ต้องเก็บงานแก้งานนะครับ รอบรถ บางๆนะครับคันนี้แม็กดีนะครับแม็กดีทั้งชุดเลยนะครับแม็กล้อดีอันนี้ซื้อไปก็เอาไปโอนแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับภาษีไม่ขาดนะครับดูภายในนะครับภายในก็เป็นโทนดำนะครับ สภาพก็ค่อนข้างโอเคดูไมล์นะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000นะครับอย่าเป็นไมล์จริงนะครับไมล์วิ่งไม่น้อยไม่เยอะมากนะครับดูจากสภาพรถ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ ภายในเบาะก็เดี๋ยวมันเปื้อนนิดนึงเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับเดี๋ยวชงให้ใหม่นะครับ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คครับ พวกนี้ผมดูหมดแล้วนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับผม นะครับ ดู ตรงนี้ฝั่งนี้แล้วก็ เดี๋ยวพาดูทั้ง รอบรถเลยนะครับเกี่ยวกับความเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับแล้วก็นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับอันนี้เขาไม่ได้สาดเข้ามาถึงด้านในนะครับถึงแค่ขอบตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีเดิมคงเดิมไว้อยู่นะครับ ดูส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับผม นี่ครับตรงที่ว่าเขาติดแก๊สนะครับ มันจะเป็น เป็นพื้นปั๊มนะครับเป็นครอบถังแก๊สนะครับเป็นตัวมากับโรงงานนะครับเป็น CNG นะครับแต่เขาถอดแล้วนะครับนี่ครับไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ เป็น CNG โรงงานเลยนะครับพื้นสวยนะครับไม่ผุยางอะไรอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมชงทำความสะอาดให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ คันนี้ราคาก็100,000ไม่ใช่100,000นะครับ 89,000 บาทนะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ 89,000 บาทนะครับท่านใดหาใช้ไม่ซีเรียสเรื่องแก๊สนะครับคันนี้ผมว่าน่าใช้เพราะว่าผมขี่สักพักแล้วค่อนข้างขับดีเลยนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์ค เดิมๆนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับประตูข้างคนขับนะครับนี่ครับ เดิมๆเม็ดอาร์คชัดๆนะครับผมไม่มีคว่ำนะครับถ้าคว่ำเม็ดอาร์คหายนะครับ เม็ดอาร์คจะไม่อยู่อย่างนี้นะครับ ถึงเราจะซ่อมศูนย์เปลี่ยนมาเม็ดอาร์คก็ต้องมีความแตกบ้างนะครับ ไปดูส่วนห้องเครื่องครับห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ภาษีก็นี่ครับปีหน้านะครับ64นะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับภาษียังปีหน้า ครับส่วนห้องเครื่องนะครับก็เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับพวกนี้ก็เคยมีแกะบ้างนะครับแกะ อันนี้แกะน่าจะแกะทำสีนะครับตอนสาดสีนะครับ แต่ไม่ใช่การยกเครื่องนะครับหรือว่ามีชนมานะครับ แล้วก็ในห้องเครื่องผมยังไม่ล้างนะครับเดี๋ยวจัดการ กลับไปนี่เดี๋ยวล้างให้นะครับทำความสะอาดชงใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ดูไล่ดูมีสติกเกอร์ยังอยู่นะครับแต่ เขาก็สาดรอบคันมาแล้วรอบนึงนะครับ เครื่องนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องครับว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เครื่องก็ค่อนข้างสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่ค่อยได้ลากนะครับ เครื่องดูรอบเครื่องนะครับ นี่ครับเครื่อง สตาร์ทง่ายใช้งานได้ปกติรอบมาเร็วเหมือนเดิมนะครับปกติเลยนะครับจากโรงงานนะครับ ท่อที่ถอดนะครับก็จะมีท่อ CNG นะครับที่เขาไม่ถอดนะครับเขาอุดไว้อันนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ไม่ได้มีส่วนอันตรายใดๆนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยกเลิกแจ้งยกเลิกเรียบร้อยนะครับนี่ครับเครื่องยนต์นะครับกำลังอัดดีนะครับไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นนะครับ นะครับเบื้องต้นประมาณนี้ดู ของระดับน้ำก็ นิ่งนะครับระดับน้ำระบายความร้อนนะครับก็ไม่มีดันขึ้นดันลงไม่มีดันนะครับก็นิ่งปกติเพราะว่าผมก็ขี่มาสัก 4-5 กิโลแล้วนะครับ ก็ในเล่มทะเบียนนะครับยังเป็นขอนแก่นเหมือนเดิมรถคันนี้ต้นกำเนิดเกิดที่ขอนแก่นเลยนะครับจดทะเบียนที่ขอนแก่นเลยนะครับ นี่ครับเล่มก็ผ่านไฟแนนซ์นะครับเป็นลำดับที่1นะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า ถ้าจับไฟแนนซ์ต้องเป็นลำดับที่1นะครับผู้ครอบครองนะครับ พอจ่ายงวดเสร็จก็เป็นลำดับ ที่2นะครับแต่เป็นเจ้าคนเดียวนะครับ เขาเรียกมือหนึ่งอยู่นะครับอันนี้ก็ พอจากนั้นเขาขายมาให้คนนี้นะครับก็เป็นลำดับที่3แต่เป็นเขาเรียกว่ามือสองนะครับ เป็นมือสองนะครับไม่มีแล้วนะครับ รายการก็หน้า18นะครับจุดสำคัญ นะครับ นี่ครับ ก็แจ้งใช้ตั้งแต่รถ จดทะเบียนเลยนะครับ CNG เพราะว่าเป็น CNG จากโรงงานนะครับแล้วก็พอมาโอน เจ้าคนที่2นะครับก็ ยกเลิก CNG ไปเลยตั้งแต่ปี 60 นะครับก็ไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้ก็ใช้พวก 91 B20 นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับแล้ว ก็ ดูรถเนี่ยสภาพก็ค่อนข้างโอเคนะครับถ้าเอาไปใช้งานไม่ซีเรียสเรื่องแก๊สนะครับส่วนราคา 89,000 บาทเราต่อรองกันได้นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาลองขับครับโอเคครับ ปิดก่อน โอเคครับส่วนภายในนะครับภายในเรามาดูเรื่องระบบไฟฟ้านะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับดูฝั่งนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ ใช้งานได้หมดนะครับเพราะว่าผมเช็คมาแล้วนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ใช้งานได้ทุกบานนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับระบบแอร์อะไรก็ใช้งานได้หมดนะครับเย็นสบายนะครับ วิทยุใช้งานได้นะครับ นี่ครับ เอา นี่นะครับเดี๋ยวผมจัดการแก้ให้นะครับว่ามันเป็นยังไงอ๋อใช้งานได้อยู่ครับแต่รอเวลานิดนึงนะครับนี่ครับติดปกตินะครับ แล้วก็มีฮีต ตัวเชฟนะครับรถฝรั่งนะครับก็จะมีของ ฮีเตอร์ด้วยนะครับฮีเตอร์ก็ให้มานะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเราลองขับครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับลืมบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ได้เกียร์ออโต้ได้ปี 2012 นะครับได้ปีสูงแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องแก๊สคันนี้น่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราลองขับครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับดีไหมนะครับ นี่ครับเราก็ ลอง วิ่งแบบปกตินะครับไม่ต้องกดคันเร่งมากนี่ก็ค่อนข้างรอบก็ค่อนข้างมาเร็วนะครับตอนนี้ก็ 80-90 ก็ทำความเร็วได้ถือว่าดีอยู่นะครับ โอ้ โหทำไมเบียดกันอย่างนี้น้อนี่น้อ นะครับก็ ช่วงล่างนี้ถือว่าโอเคนะครับอัตราเร่งถือว่าดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดคันเร่งดูว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับผมกดคันเร่งนะครับรอบแป๊บเดียว100นะครับ110นะครับ ทำความเร็วได้ดีอยู่นะครับอัตราเร่งดีอยู่นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอัตราเร่งรถคันนี้วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้งานแค่เคยติดแก๊สแล้วก็วิ่งแค่ วันละ 20-30 โลนะครับอันนี้คือวิ่งได้ใช้งานได้ปกติตามเดิมเลยนะครับ คันนี้ก็วิ่งใช้งานทางไกล วิ่งไม่ว่าจะไปไหนก็ไปได้หมดนะครับเพราะว่าระบบเครื่องค่อนข้างปกตินะครับผมเช็คแล้วน้ำไม่ดันนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับฝาไม่โก่งนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยชุดโอนเล่มพร้อมนะครับไปแจ้งย้ายที่ไหนได้เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็มาดูรถกันได้นะครับผมที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ก็เบอร์เดิมครับเบอร์ 098 274 4279 นะครับเบอร์ผมนะครับ ชื่อวีนะครับผมแล้วก็ ID Line ก็ 0944754441 นะครับ ID Line 0944754441 นะครับก็ขึ้นว่าอุ้ยขอนแก่นนะครับ อุ้ยรถบ้านขอนแก่นนะครับ ก็ ติดตามฝากนะครับฝากไว้เผื่อท่านใดกำลังหารถเก๋งราคาเบาๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับคันนี้ผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับก็ ถ้าไม่ชอบคันนี้เดี๋ยวมีคันหน้ามาอีกนะครับเพราะว่ารถมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ ลูกค้าจะเอารถอะไรมาตีเทิร์นกับทางโชว์รูมนะครับโชว์รูมก็จะปล่อยรถมาให้เรานะครับ เราก็คัดเลือกสภาพเอาที่ได้นะครับคันที่ดี รถที่สภาพดีผมก็จะเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้นะครับมันก็จะเด้งเตือนกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ขับดีระบบความร้อนอะไรปกติหมดนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับก็ ท่านใดสนใจคันนี้ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถปี 2012 เลยนะครับ แล้วก็รถ ค่อนข้างถ้าไปซื้อรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นคงได้แค่ปี ไม่ถึงปี 2000 นะครับ แต่คันนี้ได้ปี 2012 เลยนะครับ เชฟช่วงล่างเขาดีหมดอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ขอบคุณครับ